ดีนะ ตามสูตรเลยนะ golden ปุ๊บ มาทองมาต่ออุ้ย โอ้โห โอเคครับ คนดูสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน Toilet Tower Defense เนี่ย ผมขอแนะนำเว็บนี้นะคนดู Bew PaKorn นั่นเองนะครับนะสำหรับเว็บนี้นั่นเองนะครับ มีตัวละครใน Toilet Tower Defense ให้เราเลือกซื้อเลือกหากันมากมายนะครับนะ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยได้ปรับราคามาใหม่นะครับ โคตรถูกนะครับผมนะ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับแบ็กแมนตึงๆนะครับ สามารถกรอกข้อมูลและสั่งซื้อได้เลยนะคนดูนะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมี map Anime Defender นะ มีตัวละครหลายๆ ตัวให้เราเลือกซื้อเลือกหากันมากมายนะครับนะ อย่างเช่นโกโจซาโตรุตัวตึงนะครับผมมานอกจากนี้ก็ยังมี map Skibidi Tower Defense ให้เราเลือกซื้อเลือกหากันอีกด้วยนะครับผม บริการดีส่งไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ต้องร้านนี้นะครับ Bew PaKorn นะ มาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับผม ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผม Lumiair นะ วันนี้เนี่ยอยู่กันในเกม Anime Vanguard นั่นเองเนาะเกมที่หลายๆคนนั้นชอบนั่นเองนะคนดูนะ ก็ในคลิปนี้นะครับผมได้ตัวละครลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนดูนะไปกว่ากว่าจะได้มาเนี่ยก็ใช้เวลานานโคตรๆเลยนะคนดูนะ ตัวละครลับก็คือตัวนี้เลยนะครับ ก็คือตัวอย่างอีกริดนั่นเองนะสำหรับเจ้าตัวละครนี้นั่นเองเนาะก็เพิ่งได้มามาดๆเลยนะครับเมื่อกี้เลยนะ พอได้มาปุ๊บผมก็อัดคลิปทันทีเลยนะครับผมเนาะก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาตีสองยี่สิบนาทีนั่นเองนะสำหรับเจ้าอีกริดนั่นเองนะคนดูนะโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับมาสุ่ม trade ให้กับเจ้าอีกริดนะคนดูนะ ไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าอีกริดนั่นเองนะคนดูนะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูรอบที่ผมเล่นหน่อยละกันนะคนดูเนาะ ก็ผมกำลัง set macro เพลินๆนะคนดูนะแล้วก็ได้มาพอดีนั่นเองเนาะก็ใช้เวลาทั้งหมดในการลงไปเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพอดีเป๊ะๆเลยนะคนดูนะประมาณนี้นะครับผมเนาะ นะครับใช้เวลาเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบห้านั่นเองนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมี reroll นะคนดู reroll อยู่ที่เจ็ดสิบ reroll นะคนดูนะเดี๋ยวผมจะสุ่มให้กับเจ้าอีกิทเลยนะคนดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับการสุ่มอีกิทในครั้งนี้นั่นเองนะคนดูนะผมก็ดอง reroll ไว้ค่อนข้างเยอะนะคนดูนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมนิดหนึ่งนะแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงก็อย่าลืมกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักนิดหนึ่งนะคนดูนะไปะ คนดูไปอย่าเลือกเซิร์ฟกันก่อนนะคนดูนะเห็นเขาว่ากันว่าเราต้องเลือกเซิร์ฟที่มีคนเข้าประมาณยี่สิบคนนะคนดูนะถึงจะแบบว่ามีเป็นอะไรที่ perfect นั่นเองนะเดี๋ยวเราเอานี้เลยละกันนะครับผมก็จะสุ่มประมาณสิบทีแล้วก็ย้ายเซิร์ฟสิบทีย้ายเซิร์ฟนะครับถ้าไม่ได้อะไรดีๆนะคนดูนะก็จะย้ายเซิร์ฟบ้างอยู่เซิร์ฟหนึ่งอยู่เซิร์ฟเดิมบ้างนะคนดูประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรา run กันเลย ถ้าได้ buff ลุงเนี่ยผมหยุดเลยนะนะครับผมไม่ได้ต้องการโมนาดขนาดนั้นแค่ buff ลุงก็พอนะคนดูไปอัน roll แรก จัดมาให้หน่อยขอลุงลุง โอ้ยได้ buff golden นะคนดูนะถือว่าดีนะตามสูตรเลยนะ golden ปุ๊บมาทองมาต่ออุ้ย โอ้โห ได้พลังพระอาทิตย์มานะคนดูสลับ buff นั่นเองนะคนดูนะ เอาดีไหมเนี่ยคนดูผมได้ buff นี้มานะคนดูนะอ่า buff ลุงนะคนดูได้มาเป็นในส่วนของ buff ลุงมานั่นเองเนาะก็นี่ครับเป็นพลังพระอาทิตย์นะก็ buff ลุงอันนี้ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะมันเป็น buff เอ่อ โอกาสออกมาเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะเป็น buff ลุงนั่นเองเนาะเอาไงเดี๋ยวเอาไงดีคนดู ลุยต่อหรือพอแค่นี้นะ เฮ้ย เอาไงดีวะลุยต่อแล้วกันนะครับเพื่อคลิปนะเพื่อคนดูยังไงก็ฝากกด like กด subscribe เป็นแรงใจให้หน่อยละกันนะครับนะ ขอโมนาด ผมรีทิ้งเลยนะคนดู ไปให้สุด แล้วหยุดที่คำว่านั่งร้องไห้ อ้อยโอเคครับเซิร์ฟที่หนึ่งนี้ประมาณนี้นะคนดูนะเซิร์ฟที่หนึ่งไปแล้วนะคนดู โอเคต่อไปไปเซิร์ฟที่สองนั่นเองนะคนดูนะ โอ้ยี่สิบคนเหมือนเดิมนะคนดูตามสูตรนะครับผมยี่สิบคนนะ ผมก็จะเอาประมาณ นี้แล้วกัน นะครับ อ่าครั้งนี้เนี่ยถ้าเราได้ลุงพอเราก็จะพอเลยนะคนดูเนาะ นะครับได้ลุงอะไรมาก็จะพอเลยนะถือว่ามันยากมาอยู่กับเรานั่นเองนะสำหรับ buff ลุงนั่นเองเนาะ โอ้ยตื่นเต้นว่ะคนดูเพราะว่าผมก็ดอง reroll มาเยอะพอสมควรนะ มาครับขอโมนาดแล้วฉันจะเป็นคนดีนะคนดูนะไป มาแล้วนะตามสูตรนะคนดู buff ไปนี่มาแล้วนะ ขอโมนาด โอเคไม่มานะคนดูเริ่มแปลกๆแล้วมาเดี๋ยวผมจะย้ายเซิร์ฟแล้วก็ยัดสุดท้ายเลยนะคนดูสุดทางนะคนดูนะ <laughs> อีเกต บับเบอร์ บับลุงไม่ได้หรอ งอมเลยอ่ะเมื่อกี้ก็ได้บับลุงนะผมไปรีทิ้งอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าพลาดไปนะคิดซะว่าเราไม่ได้นะคนดูเนาะ <laughs> มาคนดู มา ขอได้ไหม อีกิต อ่าสิบอันสุดท้ายนะคนดูนะ <laughs> สิบอันสุดท้ายแล้วอ่ะ ขอได้ไหมบำรุงอะไรก็ได้ผม <laughs> เอ้ยงอมมาก มา มา <laughs> ทิ้ง buff ลุงมาเอา buff อะไรก็ไม่รู้นะคนดู <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามา อีโวกันสักหน่อยนะคนดูนะสลับอีกิดนั่นเองนะ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเวลา อีโวหน้าตามันจะเป็นยังไงนะใช้ของก็ประมาณนี้นะคนดูเนาะเอ้ยผมยังไม่ครบเลยนี่ว่ายังขาดเจ้าตัวสีฟ้านะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลงก่อนละกันนะครับนะเพื่อเก็บเจ้าตัวสีฟ้านะครับก็เดี๋ยวเรามา อีโวกันนะคนดูนะนะครับโอเคครับคนดูตอนนี้เนี่ยผมได้ไปใส่โค้ดมาใหม่นะคนดูนะแล้วก็ได้ reroll เพิ่มมาอีกสิบ roll นั่นเองนะมารอบนี้มาลุ้นกันนะคนดูว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับรอบนี้เนี่ยเราไปแบบเซอร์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 เลยนะคนดูนะครับได้มาเพิ่มอีกสิบ roll นะครับใช้สูตรเหมือนเดิมนะ อ่าเป็นยี่สิบนะครับผมอ่ะ no server คืออะไรวะ ใช้สูตรเหมือนเดิมนะครับก็คือยี่สิบคนเหมือนเดิมนะคนดูนะ ขอ buff ลุงอ่ะ <laughs> ตอนนี้ขอ buff ลุงพอนะคนดูไม่ขออะไรมากนะครับโอ้โหหมดไปเยอะนะผมก็ได้ buff ลุงไปแล้วแหละเออแต่ก็เออขออีกสักลุงหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างงี้นะครับนะคือขอ buff ลุงอ่ะเออนะครับผมประมาณนี้นะไปครับคุณดู อันแรกมา อันแรกมา โอ้ย สวิล ใต้ จงมา เออได้หมัดก็ยังดีนะคนดู หมัดนะได้หมัดก็ยังดีนะคนดูนะ <laughs> โอ้ยรั่วเลยโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะมาสุ่มเทรดเจ้าตัวของอีกริดนะคนดูนะนะครับเจ้าตัวอีกริดนั่นเองเนาะก็ยังไม่ได้ อีโวนะคนดูนะเอาไว้คลิปหน้าละกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา อีโวเจ้าอีกริดกันเนาะแล้วก็มาลองเล่นกันดูนะว่าอีกริดเนี่ยมันจะโหดหรือเปล่านะคนดูนะแต่คลิปนี้ก็เอาไว้คลิปหน้าละกันนะครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะไว้เจอกันครับผมไปละบ๊ายบายบอกเลยว่าโคตรเกลือนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะครับบ๊ายบาย